สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้ามาสู่ช่อง Incredible Tarot by นกนะคะ ก็ช่องนี้วันนี้นะคะเป็นของชาวลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดตาม description ด้านล่างเลยนะคะ นกจำไม่ได้ดูด้านล่างเลยนะคะ ว่าใครที่สามารถเข้ามาดูในช่องนี้ได้บ้างนะ เป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็จะบอกว่า เดือนสิงหาคมแล้วนะคะ ชาวมีนเรามาเช็คดวงกันดีกว่าว่าในเดือนนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างทั้งชาวโสดชาวสองแล้วก็ชาวที่ ไม่โสดนะจ๊ะ โอเค ขอดูความรักของชาวโสดก่อนแล้วก็นิดนึงนะ ชาวมีนพี่ฝั่งนิดนึงนะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็นิดนึงคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยเด้อ คราวหน้านะจะได้เอาน้องมีนนะขึ้นมาต้นๆนะคะ เพราะว่ากรกฎาเราไม่ได้ทำคลิปให้ต้องขออภัยด้วย เนาะโอเค คนโสดเป็นยังไงกันบ้างเดือนนี้สิงหาคมแล้วนะ มาดูกันสิ Temperance นะคะ Queen of Pentacles The Lovers เห็นไหมจ๊ะ ไพ่สวยนะ โอ้ The Moon <laughs> ไม่ทันเท่าไหร่ทักไป The Moon สำหรับคนโสดเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณ มีการกลับไปกลับมากับคนเก่าๆหรือเปล่า หรือแอบไปชอบใครที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วได้แต่เฝ้ามองได้แต่แอบส่องแอบมอง หวังใจว่าเขาจะกลับมาหาเราใช่ไหม ถ้าใช่แบบนั้นนะคะ นกมองว่าตอนนี้ มันทำให้คุณเป็นทุกข์อ่ะ แอบดูเขาแล้วเราเป็นทุกข์อ่ะจะทำไปทำไม ชาวมีนไม่เอาเนาะแบบว่าถ้าสมมุติว่าคุณไปแอบชอบใครหรือมีใครแอบชอบคุณ คุณก็พยายามที่จะทำ สมาธิ ดูสิ นอนไม่หลับเลยอ่ะไปส่องเขาหนอ ไปส่องเขาจนเรานอนไม่หลับอ่ะคือเขามีความสุขอ่ะนะนกว่าคุณน่ะแบบคือหยุดตรงนั้นดีกว่านะคะแล้วก็เอาความคิดที่แบบไปแอบรักใครอ่ะเอาไปทำงานดีกว่าเนาะก็คือถ้าจะให้อ่านจากตรงนี้เนี่ยถ้า ชาวมีนนะคะ นกมองว่ามันอาจจะมีคนแอบชอบคุณหรือคุณแอบชอบใครนี่แหละมีใครบางคนที่แอบชอบกันและกันอยู่โดยไม่บอกกันแล้วทำให้ตัวเป็นทุกข์นกมองว่าน่าจะเป็นชาวมีนมากกว่าแอบไปแอบชอบคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะคะ แนะนำว่าเปลี่ยนโฟกัสนะคะที่รักเนาะเอาเวลาไปทำงานทำการดีกว่า แต่ถามว่าเขาชอบไหมเขายังไม่รู้ตัวเลยด้วยมั้งว่าเราชอบเขาอยู่อะ เราได้แต่เป็นฝ่ายแอบส่องอะ ทีนี้มาดูเรื่องของคนที่ความรักไม่ชัดเจนนะ Knight of Wands ค่ะ The Sun ว้าวว้าว สองดาบ และไพ่ King ถือดาบนะคะสำหรับคนที่ความรักของคุณไม่ชัดเจนนะคะ คือมันเหมือนเวลาคุณลังเลที่จะเปิดเผยดีไหมอ่ะ มันเหมือนว่ามันมีอะไรที่ สองจิตสองใจ ขอขยายไพ่หน่อยนะคะ มันมีความที่ บางอย่างมันเปิดเผยจนคุณรู้สึกไม่ไว้วางใจกันและกันเลยอ่ะ คุณไปรู้อะไรมาหรือเปล่า มันมีอะไรที่ทำให้คุณไปรู้ไปเห็นมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบ นิดนึงอ่ะ มีอะไร คือคุณเป็นลักษณะแบบมีอะไรเคลียร์มาเลยดีกว่านะคะ คุณเหมือนไปรับรู้รับฟังอะไรจากใครเข้ามา แต่ที่สุดแล้วอ่ะ รักเท่าไหร่ก็ต้องยอมเดินจากไปจากสถานการณ์นี้เลย มันความลับมันไม่มีในโลกอยู่แล้ว นกมองว่าคุณอาจจะไปเจอได้ว่าในความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไปจับโป๊ะจับไตมีอะไรที่มันเปิดเผย แล้วคุณรู้สึกรับไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึก bye bye say goodbye ลาก่อนกับคนของคุณคือจากไปทั้งที่ยังรักนะจ๊ะ เป็นไปได้อาจจะไปเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่า คือเหมือนประมาณว่าเราเคยคิดอยู่ว่าเราเป็นที่หนึ่งของเขา แต่สถานการณ์ทำไปทำมามันเกิดจากความระแวงก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณเหมือนรู้สึก พอมัน จับได้อ่ะ มันรับไม่ได้ไง เนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นคุณก็ลองดูว่าคุณจะ move on หรือว่าจะอะไรยังไงต่อไป แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ ถ้าไพ่ที่เปิดมาวันนี้มันเป็นของคุณ คุณอยากจะรู้ว่าต่อไปมันจะคืออะไรยังไงทัก inbox มานะคะ มาดูดวงส่วนตัวกันเนาะ ขายของนิดนึง เพราะว่าอันนี้มันเป็นไพ่โดยรวมนะ มันไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงของคุณน่ะ มันก็อาจจะแบบอาจจะไม่ใช่คุณเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ฉันน่ะ อยากรู้ต่อมันคืออะไร ก็ลองมาปรึกษามาคุยกันเนาะ ให้ไพ่เป็นแนวทางนะคะ ต่อไปคนที่มีคู่เนาะ คนที่มีคู่นะคะ ในเดือนสิงหาคมของชาวมีนเป็นยังไงบ้าง Page of Cups นะคะ The Empress ค่ะ 10ไม้เท้าค่ะ โอ้ไพ่9ดาบขึ้นมาเลย คุณเหมือนว่าคุณกำลัง ถ้าคนมีคู่แล้วนะ มันเหมือนว่าคุณกำลังมีอะไรใหม่ๆที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าไปติด ในบ่วงความรัก หรือว่าไปหลงเสน่ห์แม่ไม้หรือว่าไปหลงเสน่ห์พ่อไม้หรือว่าอาจจะไป อยากมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครที่เขาดูแลแบบมีพลังมี power เป็นคนที่คุณคิดว่าเขาแบบดูช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ หลงไหลได้ปลื้มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย ก็อาจจะเป็นในลักษณะที่มีภาระผูกพันอยู่แล้ว มีพันธะอยู่แล้ว ถ้าคุณไปวุ่นวายอะไรกับเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณปวดเสียนเวียนเกล้าก็ได้นะคะ เพราะว่า หรืออาจจะอีกในหนึ่งนะคะ อีกนัยยะหนึ่ง คนนี้ที่เข้ามาเนี่ย คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกถูกตาต้องใจกับเขาจังเลยอะ แต่ ไปต่อไม่ได้นะ ถ้าคุณไปแอบชอบใครคุณไปต่อไม่ได้นะกับคนนี้นะคะ ได้แต่แอบมองเนาะ เพราะว่า คนนี้เขาอาจจะเป็น คนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีเสน่ห์ดึงดูดเนาะ แล้วก็คุณเองเนี่ยอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วก็เป็นไปได้ ก็เอาเป็นว่าถ้าคนมีคู่แล้วนะคะ ถ้าคุณกำลังจะเริ่มความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะ ก็คิดถึงภาระที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นนกไม่แนะนำนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะอีรุงตุงนางไปกว่านี้นะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้า ชาวมีนนะคะ สนใจที่จะดูดวงส่วนตัว หรือว่ามีคำถามใดๆก็ตามทิ้งไว้ใน inbox ใน LINE ให้นกได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกดวงที่ดูดวงกับนกนกก็จะมีพระผงมหาจักรพรรดิให้นะคะ ของหลวงปู่ดูวัดท่าเมืองนะแบบนี้นะคะ อันนี้แจกฟรีนะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ชาวมีนก็ขอขอบคุณและ กดไลค์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กันละกันนะจ๊ะ แปะคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ